สวัสดีค่ะโปนิมนะคะสไตล์ของตัวเองก็จะนุ่มคมหวานค่ะ
สวัสดีค่ะโปรนิงนะคะสไตล์ของนิ้งเน้นความน่ารักและคล่องตัวค่ะ
นิมคิดว่าแฟชั่นมีความสำคัญมากเลยค่ะเพราะว่าแฟชั่นเนี่ยบ่งบอกถึงสไตล์ความเป็นตัวเองค่ะ
สำหรับนิ้งนะคะกอล์ฟเป็นกีฬาที่มีสไตล์เพราะว่าแน่นอนค่ะว่าแฟชั่นก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นสำหรับนิ้งแล้วก็คือเลือกทั้งสองเลยทั้งแฟชั่นแล้วก็เพิ่มความคล่องตัวให้นิ้งแล้วก็เพิ่มความมั่นใจค่ะ
นิมว่าใส่สบายแล้วก็แฟชั่นดีไซน์สวยงามค่ะ
เหมือนกันค่ะอย่างแรกเลยนิ้งชอบแฟชั่นค่ะด้วยความที่ชอบความน่ารักความสไตล์ของ Le Coq แล้วก็เสื้อผ้าเขายังใส่สบายแล้วก็เพิ่มความมั่นใจในเกมการเล่นของนิ้งค่ะ
ก็อยากให้ Le Coq แบบผลิตคอลเลกชันใหม่มาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราสองคนก็ตามมาทุกคอลเลกชันเลยค่ะแล้วเสื้อผ้าของเขาหนูว่าเขาทำมา matching กันค่ะตั้งแต่หมวกเสื้อกระโปรงรองเท้าอ่ะมีถุงเท้าอีกก็คือ match กันหมดทุกอย่างเลยค่ะใส่มามันก็จะเป็นแฟชั่นที่รู้เลยค่ะว่าเราใส่เสื้อผ้าของยี่ห้อ Le Coq อยู่ค่ะ หนึ่งนะคะก็ต้องชอบกีฬานี้ก่อนค่ะก็คือต้องมีใจรักก่อนเพราะว่ากีฬาเนี้ยต้องทุ่มเทฝึกซ้อมตลอดเลยค่ะต้องมีความจะเรียกว่าอดทนเหมือนกันนะอืมต้องมีความอดทนแล้วก็มีความมุ่งมั่น
ต้องมีความอดทนใช่ ต้องมีไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟหรืออย่างทุกอย่างอะค่ะต้องมีวินัยอะค่ะแล้วก็มีการวางแผนที่ดีนะคะ